Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ของแต่งจัดเต็มเช่นเคย จุใจแน่นอนปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะเพื่อนๆ ของแต่งจัดเต็มมีท่อ Slip On กันสะบัดกันล้มให้ครบแถมคันนี้ยังมี Quick Shift ด้วยนะครับเพื่อนๆ เปิดไว้เร้าใจเช่นเคย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครหา Honda CBR ราคาเร้าใจแบบนี้เอาไว้ซิ่งตามมาดูนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย ท่อ เจ พี Lansing Slip On นะครับ โอ้โห ปุ้งปังปุ้งปัง มีการสะบัดแต่งนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน ไอ้ฝาตรงกันรอยนะครับ คาร์บอนนะครับ ฝาครอบกุญแจตรงนี้ก็คาร์บอน การเบรกการคลัตช์ปรับระดับได้ กระจกแบบวิง นี่ปรับให้ดูโคตรเท่เพื่อนๆ การ์ดหม้อน้ำด้านในมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำ wrap สติ๊กเกอร์แซมเขียวโคตรจะเท่เลยนะครับ กันล้มเครื่องมีมาให้ แล้วก็ตัวครอบตรงฝาเครื่องทางซ้ายทางขวาคาร์บอนนะครับ ท่อ เจ พี Lansing ยาง Rosso ทรี ดูหน่อย ดอกยางเต็มๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ท้ายสั้นมีให้ครบเลย ครอบตูดคาร์บอนของแต่ง นี่ของซิ่งต้องมี Quick Shift นะครับเพื่อนๆ จัดกันไป มาอีกครั้งหนึ่งเราเปิดเท่าไหร่นะครับ เจ้าคันนี้ เร้าใจเลยของแต่งเต็มๆแบบนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครถูกใจรีบๆจับจองโทรหาแชมป์ได้เลย เราอยู่ซอยบรมราชชนนี แปดสิบเอ็ด เราเจอกันครับ